ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ นักครูจะพานักเรียนเรียนเกี่ยวกับภาษาไทยแล้วก็ภาษาถิ่นของเรานะคะควบคู่กันเพราะว่า อยู่ภาคเราพูดภาษาอะไรคะ ภาษาถิ่นอีสานนะคะถ้าเป็นภาคเหนือล่ะคะ ภาษาถิ่นเหนือแต่ว่าถ้าเราไปอยู่กรุงเทพเราจะพูดภาษาอะไรคะ ภาษาไทยมาตรฐานนะคะภาษาไทยกลางแต่เราต้องได้รู้ไปพร้อมๆกันว่า คำไหนภาษาไทยอีสานเราพูดแบบนึงแต่ว่าภาษา ไทยกลางจะพูดไปอีกแบบนึง อย่างเช่นกินข้าว แปลว่าอะไร ทานข้าวนะคะ แซ่บ อ้าวอร่อยดังนั้นแล้วคุณครูจะให้นักเรียนคิดหาคำมานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะคะ คิดหาคำที่จะเขียนใครได้แล้วมาเอากระดาษกับคุณครูเลยเอาคำเด็ดๆนะคะที่เป็นภาษาอีสานที่คิดว่าพูดแล้วคนจะงงเลย พูดแล้วคนจะไม่เข้าใจเลยคิดหาคำเด็ดๆเลยที่เป็นคำภาษาถิ่นของเราแล้วก็พร้อมกับบอก ความหมายให้มันตรงกับภาษาไทยมาตรฐานด้วยนะคะใครได้แล้วมาเอาไปเลยค่ะแล้วก็เอามาเขียนให้คุณครูเลยใครคิดออกแล้ว ใครเสร็จแล้วนะคะเอามาติดได้เลยนะคะติดที่ต้นไม้ของเราเลยนะคะ ค่ะติดแล้วไปนั่งได้เลยค่ะ เก่งมากค่ะ มาค่ะมาค่ะ มาเร็วมาเร็ว ต้องเขียนถูกด้วยนะคะการสะกดคำต้องถูกด้วยนะคะ มาสอง ของใครเสร็จแล้วเอามาติดได้เลยค่ะพร้อมกับอ่านให้เพื่อนๆฟัง มาคนแรกมาแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนอ่านให้ก่อนค่ะให้เพื่อนอ่านให้ฟังก่อนค่อยออกมาติดนะคะ ฟังเพื่อนอ่านก่อนพร้อมกับบอกความหมายด้วยนะคะ
ขี้คันคาก หมายถึงคางคกครับ
ขี้คันคากหมายถึงคางคกนะคะ มาเลยค่ะคนต่อไป
แล่น แปลว่าวิ่งครับ
แลนหมายถึงวิ่งนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว ตรงนี้ไม้เอกนะคะผิดที่นิดนึงค่ะ
ผักขา หมายถึงผักชะอม
ผักขาหมายถึงอะไรนะคะ
ผักชะอม
ผักชะอมนะคะ มาทีนี้นักเรียนอ่านพร้อมๆกันนะคะมีคำอะไรบ้าง คำแรกนะคะ คำแรกคำว่า
ผักขา
หมายถึงอะไรคะ
ชะอมครับ
ชะอมนะคะอันนี้ล่ะคะ
ขี้คันคาก
หมายถึง
คางคก
คางคกอันนี้ล่ะคะ
แล่น
หมายถึง
วิ่งครับ
วิ่งนะคะ สำหรับวันนี้การบ้านนะคะคุณครูจะให้นักเรียนไปทำสมุดเล่มเล็ก นะคะนี่คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนี่สมุดเล่มเล็ก หน้าหนึ่ง เขียนเป็นภาษาอีสานนะคะอีกหน้าหนึ่งเขียนเป็นภาษาไทยกลางนะคะสมุดเล่มเล็ก ภาษาไทยภาษาถิ่นชื่อเรื่องของเรานะคะวันนี้ วันพรุ่งนี้นะคะตกแต่งให้สวยงามมาส่งคุณครูในวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณครับคุณครู